แล้วเธอจะเป็นคนดีมากเลยเริ่มปรับเปลี่ยน ชีวิตตัวเอง แบบมันหารคล่องแล้วนะ
หนูคล่องกว่า
เนี่ยหนูคล่องกว่าหนูแบบเกทับเลยกูคล่องกว่ามึงไง ซึ่งไม่เป็นไรเดี๋ยวดูกัน
อะไร
ฮะ
อ้าวผอด้วย
อ๋อพูดฟังไม่รู้เรื่องไงหมายถึงว่าเธอก็เกเรียกว่าอ๋อฟังเกทับเขาไง มึงหมายถึงว่ารู้ คล่องกว่าอย่างเงี้ยแบบ เกทับพูดเหมือนพูดข่ม
ข่มขืน
ข่มธรรมดาไม่ต้องขืน เอา ข้อนี้มันมีสองสถานการณ์ เธอ สมมุติตัวเองเป็นอะไรครับ
แดง
เป็นลุงแดงแล้วมีไข่อยู่ข้างหน้า ต้องคิดดีนะ แล้วก็บรรจุเรียกว่าจินตนาการหน่อยบรรจุใส่กล่องกล่องแล้ว6ฟอง เอาไข่มาจับเรียงใส่กล่องกล่องนึงมี6ฟอง กล่องนึง1 2 3 4 5เอา6มี6ฟองเอา180เนี่ยมาจัดใส่กล่องจัดใส่กล่อง นะ จะได้ทั้งหมดกี่กล่องก็ว่ามาการจัดการแบ่งแบบนี้ เป็นกล่องกล่องการกำเป็นมัดมัด การทำงาน เอาลูกหิน มากองเนี้ยแบบ ฟัง ก็คือการจัดใส่กล่องการจัดใส่กล่องนี่คือหมายอะไร
หาร
หารนะแบ่งใส่กล่องเนี่ยคือหมายหาร แต่ว่าเธอก็ควรจะเริ่มจาก180มาทำอะไรกัน
หาร
หาร6กูเห็นคนเริ่มถูกแล้วนะ แล้วก็มีทางใบตองนะโอ้อย่างนี้เลยนะมาบอกครูเนี่ยกูชัดเจนเลยนะแล้วก็ แบบนี้ปุ๊บเธอหารต่อหารโชว์กูเลยนะ80ได้0โทษ60หารทีละตัว ลบ ชัก ฟังอีกทีนะดูนะ ลบชักลบหาร6ไปได้8 6 3ใส่บน6 3 18เราหารตัวไหนเราใส่ข้างล่างตัวนั้น อย่าลืม
เลขหกหารแล้ว
18นี่มาจากการลบแล้วก็ชักส่วน18เนี่ยข้างล่างนี่มาจากการ6 3 18
ลบ
เสร็จแล้วก็ลบใส่ศูนย์
ไปศูนย์
ตรงนี้ไม่ต้องเลยนะเดี๋ยวงงใหญ่พอแล้วมันเป็นศูนย์เลยอยู่แล้ว
เป็น
ลบปุ๊บขีดสองเส้นเลย
ไม่
ไม่ถูกมันยังไม่หมดตัวชัก ชักมันเนี่ยลบแล้วชักมันจะเป็นอะไรช่างหัวมันชักมา พออะไรได้ศูนย์ หารต่อ
6 0
6 0ได้0 6 0 0ใส่ข้างล่าง
0 ใส่ล่าง ลบ
ลบ
0
0เรียบปุ๊บมันหมดตัวชักไงไม่มีตัวนั้นนอกชักแล้วก็ตอบข้างบน ครูได้ถามว่า30คือ30อะไรบาทไหม
3 30 กล่อง
มันจัดเกลือ180ฟองมันจัดใส่กล่องนะกล่องละ6มันได้30นะ30ต้องเป็น30อะไร
10 กล่อง
30กล่องไม่ใช่30 บาทต้องนึกด้วย สถานการณ์แรกจบแล้วมี3ตอนนี้จาก108โทษจาก180ฟองเหลือกล่องกี่กล่องตอนนี้
30
นั่งนึกภาพมีกล่อง30เรียงข้างหน้า30กล่อง แล้วทำไงไอ้30กล่องนี้
หาร
เอาไปขายเป็นแม่ค้าแล้วเอา30กล่องนี้ไปขายกล่องหนึ่งกล่องหนึ่งกล่องหนึ่งจนหมดของกล่องละเท่าไหร่
35
35เห็นไหม ก็ เอาเลข30ทำให้35
คูณ
การขายแม่ค้าคือการคูณจำไว้นะครับก็เอา35เนี่ยมาคูณ30จะได้ช่องสี่เหลี่ยม คูณยังไงให้เร็ว เนี่ยหนูจำอันเนี้ยไม่ได้ เนี่ย เป็นไง
คิด
เป็นไง คูณยังไงเดี๋ยวถ้ามีศูนย์อยู่เอาศูนย์ไปต่อท้ายเลย
ต่อท้ายเลย
นะครับแล้วเลขข้างหน้าเนี่ยแล้วเอามาหาจากการคูณอีกทีนึงเหลือเลขอะไร
เหลือเลข5เลข3 53
เหลือ35คูณกับ3ไงเพราะฉะนั้น35คูณ3ก็ตั้งคูณ35คูณ นี่ไง ไอ้แบมมันตั้งนี้เลยนะ โอ้นะโอ้
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะเอาเลขหลักเยอะตั้งขึ้นก่อนแล้วคูณแบบนี้แล้วก็คูณปุ๊บเนี่ยไอ้แบมได้เท่าไหร่ตอนแรกจะได้เท่าไหร่
950
ตอนแรกเธอได้910เนี่ยเหมือนกับเอานี่มันเป็น38ป่ะตอนแรก เหมือนเธอบวกอ่ะคูณเหลือเหมือนก็บวกไม่ใช่นะ
แต่ถ้าเกิดบวกก็ใส่
บวกก็จบเลย
บวกก็จบ
38
เนี้ย
ถ้าลบก็จบเลยเท่าไหร่
แล้วก็เป็น2 เอ้ย2เอ้ยไม่ใช่
ลบก็ตอบเท่าไหร่
3 32
ก็32นะครับแต่นี้มันไม่ใช่ลบมันไม่ใช่บวกมันเป็นคูณ
ก็เป็น
เนี่ยคูณต้องเอาหลักมากตั้งแล้วคูณทำไง
เอา5 คูณ
3 ไปหาอะไรก่อน
3 3 5
3ไปหา5ก่อน3คูณ5
15
15ทำไง
เอาศูนย์
ใช้หลักการทดใส่ตัวหลังใส่5ทดอะไร
1
ทด1ทด1ทด1ทด 1อย่าลืมนะ3
มันก็ถูก
3
3 3 12 6 3
3 3
9 3 3 9
3 3 9ตอบ9นี่
ไม่ใช่
แล้วเธอเอาทดครูไปไว้ไหน
เออ
นะ9แล้วเท่าไหร่
90 10ก็ได้10 100
9แล้วก็บวก 1ก็เป็น10ใช่ไหมครับ
ก็เป็น10 ก็เป็น 105
ก็ใส่อะไรครับ
ใส่
ก็ใส่10แน่มันไม่มีทดแล้ว
ใช่
ก็ตอบพวกนี้ครับ 105 105หน่วยเป็น105อะไร
105 150ฟอง
อ๋อโทษเอา105ไปใส่ตรงนี้
1,500 ก็ใส่ 0
มันตอบ 150ยังไง1 2 3ใส่ลูกน้ำ ก็เป็นเท่าไหร่ครับ
1,500
1,050หน่วยเป็นเท่าไหร่
1
1,050ฟองหรือ1,050กล่องหรือ1,050บาท
1,050 บาท พูดได้แล้วหนู
เพราะอะไร เพราะเราไปขายมันต้องได้กลับขึ้นมา
เงิน
ได้เงินมาสิ่งที่ผ่านมานี้มันต้องเป็นเงิน
หนูกินเงินเยอะ
นะครับกี่บาทไง 1,000 ถ้าอยากจะมีเงินแบบนี้ เยอะสำหรับเธอไหม
เยอะ
เธอก็ต้องไปผลิตไก่มาก่อน ก็ให้มันออกฟองออกไข่มัน
180
180ฟองเงี้ยแล้วไปจัดใส่กล่องขาย กล่องละ6
ก็ประมาณ50ตัว
กล่องละ6ฟอง แบบนี้ครับแล้วไปขายไหมธุรกิจเป็นธุรกิจเป็นเงินอีก ข้อนี้มันสองสถานการณ์รวมกันอยู่และจำไว้เลยมีแน่นอนคูณกับหารเนี่ยมีแน่นอน เพราะคนออกมาสอบเขาอยากให้เด็กหารเป็น
พูดแต่ไม่หนูก่อน ว่าหนูเยอะ
ให้เด็กคูณเป็น
ว่าหนู
นะ เอาเรียบร้อยคนนี้
ไม่ได้โกงด้วย
เกือบได้นะใช่ไหมแบงเกือบได้นะ เราหนึ่งหมูให้ดู แต่อย่าพยายามไปตั้งศูนย์ข้างบนเอาศูนย์ไว้ต่อท้าย
หนูจด
เลือกง่าย
การไอ้นั่นน่ะ